ประเทศที่เคยร่ำรวยที่สุด กลับยากจนที่สุดเพียงชั่วอายุคน ประเทศนาอูรู ประเทศขนาดเล็กพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร เป็นอันดับสามของโลก รองจากวาติกันและโมนาโก ทำสถิติเป็นประเทศที่รวยที่สุดในโลก ประเทศที่จนที่สุดในโลก ประเทศที่มีคนอ้วนสูงสุดในโลก เกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงช่วงอายุคน มาดูกันว่ามาจากสาเหตุอะไรกันบ้าง นาอูรูมีประชากรราว หนึ่งหมื่น คน ในอดีตเคยเป็นเกาะที่สวยงาม ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง อดีตนั้นน่ะชาวอังกฤษได้ค้นพบนาอูรูนะครับ ทำให้ชาวยุโรปเข้ามาทำมาค้าขายกับชาวเกาะ ขายอาหารแลกเหล้ากับปืน จนทุกครอบครัวมีปืนครอบครองหมด นำไปสู่สงครามกลางเมือง ฆ่าชีวิตชาวเกาะไปประมาณ ห้าร้อย คน เยอรมันเข้าแทรกแซงแล้วก็ตกเป็นเมืองขึ้น มีเกิดการค้นพบแร่ฟอสเฟต ทำให้ประเทศมหาอำนาจเข้ามาช่วงชิงกัน เปลี่ยนมือตกเป็นเมืองขึ้นมหาอำนาจหลายประเทศ สุดท้ายอยู่ภายใต้การปกครองของออสเตรเลีย แร่ฟอสเฟตเกิดขึ้นจากขี้นก ซึ่งสามารถนำมาทำปุ๋ย ซึ่งมีมหาศาลเลย ออสเตรเลียเนี่ยย้ายชาวนาอูรูราว เจ็ดพัน คนไปเกาะอื่น ให้สัญชาติออสเตรเลีย จ่ายเงินจำนวนมากให้ชาวนาอูรู สร้างบ้านสร้างงาน ชดเชย สิ่งที่เขาขุดทำลายเกาะเพื่อแร่ฟอสเฟต ชาวนาอูรูเนี่ยได้รายได้จากเหมืองฟอสเฟต มีรายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ยหารตามจำนวนประชากรแล้วเนี่ยเขามีรายได้กันเยอะที่สุดในโลกครับ กลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ชาวนาอูรูเนี่ยเฟื่องฟูใช้ชีวิตอย่างเศรษฐี ฟุ่มเฟือย บินไปต่างประเทศซื้อรถ กินอาหารแบบตะวันตกครับ สร้างวัฒนธรรมการบริโภคมากเกินควร กินอาหารขยะจากออสเตรเลียทำให้อ้วนขึ้น พื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนาอูรูเนี่ยถูกทำลายไม่สามารถอยู่อาศัยหรือเพาะปลูกได้แล้ว วันหนึ่งเนี่ยแร่ก็หมด นาอูรูล้มละลาย กลายเป็นประเทศที่ยากจนที่สุด ชาวนาอูรูเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วนะครับ เพราะสบายมานาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยว่างงาน ชาวเกาะเป็นโรคอ้วน เพราะติดนิสัยบริโภคมาตอนรวย พื้นดินนาอูรูแย่ แย่จนจนจะปลูกอะไรไม่ได้แล้ว ต้องนำเข้าพืชผักจากออสเตรเลีย ส่วนใหญ่เป็นอาหารกระป๋องที่ทำลายสุขภาพด้วย อัตราการเป็นโรคเบาหวานจึงสูงขึ้นที่สุดในโลกเลย คน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคเบาหวาน นี่คือ สาม ที่สุดในโลกของประเทศนาอูรู